ประวัติพระเกจิ พระอาจารย์อุทัยอุทโย ประวัติพระอาจารย์อุทัยอุทโย พระครูวัชรวิหารคุณ หรือพระอาจารย์อุทัยอุทโย ชื่อเดิมคืออุทัยบัวเพชร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า ที่บ้านมะกอกใต้ หมู่สาม ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โยมบิดาชื่อนายผ่องบัวเพชร โยมมารดาชื่อนางน้อยบัวเพชร ในวัยเยาว์ท่านได้ใช้ชีวิตเฉกเช่นเด็กทั่วไป โดยได้เล่าเรียนสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนพรหมพินิจชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ต่อมาเมื่อย่างเข้าวัยที่ต้องเกณฑ์ทหาร ท่านได้รับใช้ชาติอยู่เป็นเวลาสองปี จากนั้นจึงได้สมัครเป็นทหารพรานอีกเป็นเวลาสามปี จนถึงคราหนึ่งที่ตัวท่านเองได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์คือการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ วัดวิหารสูง ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยมีพระครูสิทธิโสพล เป็นพระอุปชายา พระครูประจักษ์วิหารคุณ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูคง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์อุทัยได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมเป็นอย่างดี จวบจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี โท เอก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นอกจากนี้ พระอาจารย์อุทัยยังมีความรู้ในการอ่านเขียนทั้งภาษาบาลี ภาษาขอมไทย ตลอดจนการศึกษาวิชาต่างๆ ทั้งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเข้มข้น และการศึกษาไสยเวท ฝึกปฏิบัติจนเกิดความชำนาญเป็นอย่างดี ในเวลาต่อมา ด้วยศรัทธาของสาธุชน ประกอบกับการทำหน้าที่ในฐานะสงฆ์ได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกัน ท่านยังเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ทำให้ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดวิหารสูง หลังจากนั้นท่านได้พัฒนาวัดวิหารเรื่อยมา ทั้งการสร้างเสนาสนะ การบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวิหารสูงตามลำดับ จนเจริญรุ่งเรืองอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ จึงถือได้ว่าพระอาจารย์อุทัยเป็นพระนักพัฒนาอีกท่านหนึ่งที่สาธุชนให้การยอมรับ สำหรับด้านการฝึกฝนสรรพวิชาต่างๆนั้น พระอาจารย์อุทัยได้ศึกษากับครูบาอาจารย์หลายท่าน เช่น พระอาจารย์ปลอดวัดหัวป่า อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ซึ่งการศึกษาวิชาครั้งนี้ต้องใช้เวลานานกว่า สิบ ปี ซึ่งต้องหมั่นฝึกฝนจนเกิดความชำนาญในวิชาต่างๆ นอกจากนี้ท่านยังได้ร่ำเรียนวิชาจากพระอาจารย์ผันวัดทรายขวา พระอาจารย์เสียนอดีตเจ้าอาวาสวัดวิหารสูง พระอาจารย์ป่านแห่งวัดแสงอรุณ อาจารย์ผ่องวัดแจ้ง และอื่นๆอีกหลายท่าน ด้านสมณศักดิ์ พระอาจารย์อุทัยท่านได้รับตราตั้งเป็นพระอธิการอุทัยอุทโย เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้งต่อมาเมื่อ สิบ ธันวาคม สองห้าสี่สาม ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดวิหารสูง ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง จากนั้นพระอาจารย์อุทัยจึงได้รับตราตั้งเป็นพระสมุอุทัยอุทโย และได้รับตราตั้งเป็นพระครูอุทัยอุทโย วัดวิหารสูง เมื่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ขณะอายุได้ สามสิบแปด ปี พรรษาที่ สิบเอ็ด วัตถุมงคล ในด้านการสร้างวัตถุมงคลนั้น เรียกว่าพระอาจารย์อุทัยวัดวิหารสูง เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์แดนใต้ที่ได้รับการยอมรับและเคารพศรัทธาจากสาธุชน เพราะวัตถุมงคลของท่านมีความเข้มขลังเป็นอันมาก มีประสบการณ์หลากหลายรุ่น โดยวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางคือ ตะกรุด ซึ่งทำจากแผ่นทองแดงลงยันต์ มีประสบการณ์จากผู้บูชาคือ ยิงไม่เข้า ทำให้มีสาธุชนและทหารตำรวจเข้ามาขอรับตะกรุดจากท่านเป็นจำนวนมาก เพราะอานุภาพด้านแคล้วคลาด คงกระพัน ป้องกันภัยนั้น ถือว่าตะกรุดทองแดงลงยันต์ใช้ได้ผลเป็นอย่างดี ปัจจุบันยังหาเช่าบูชาได้อยู่ในราคาที่ไม่แพงมาก แต่เปี่ยมล้นไปด้วยพุทธคุณ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกพระอาจารย์อุทัยวัดวิหารสูง ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มากด้วยประสบการณ์ด้านแคล้วคลาด คุ้มครอง คงกระพัน ทำให้มีผู้นิยมบูชาจำนวนมากเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลอื่นๆของพระอาจารย์อุทัย ซึ่งเป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันมหาการนาคราช ผ้ายันพิชัยสงคราม ตะกรุดสายเอว พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นขุนพันธรักษ์ และอื่นๆอีกหลายรายการ ในปัจจุบันเรียกว่าพระอาจารย์อุทัยวัดวิหารสูง เป็นที่ยอมรับในหลายๆด้าน ทั้งในด้านการพัฒนาวัดวาอาราม การทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์กลางจิตใจของสาธุชน และอีกประการหนึ่งคือ ในด้านการปลุกเสกวัตถุมงคลที่เข้มขลัง เห็นได้จากประสบการณ์ในหลายรุ่น และไม่ว่าจะมีพิธีพุทธาภิเษกที่ใด ก็มักจะมีชื่อของพระอาจารย์อุทัยปรากฏอยู่ด้วยเสมอ เนื่องจากท่านได้เล่าเรียนเวทอาคมจากหลากหลายครูบาอาจารย์ และหมั่นฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ทางด้านวิชาอาคม และการปฏิบัติกรรมฐาน เพื่อมีสมาธิอันแน่วแน่ ซึ่งจะส่งผลต่อการปลุกเสกวัตถุมงคลที่เข้มขลัง จึงไม่แปลกว่าวัตถุมงคลที่ท่านได้ปลุกเสกในแต่ละรุ่น เกิดอานุภาพประสบการณ์แก่ผู้บูชาอย่างแท้จริง